การ modify เนี่ยนอกจากเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เพิ่มความแรงให้กับเครื่องยนต์เนี่ยมันยังมีอย่างอื่นอีกที่มันสามารถทำได้
กับรถ GTR สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ แล้วก็นี่เลยป๊าป๊าวันนี้เราจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ GTR กัน เราจะพามาดูการแต่ง GTR ที่ไม่ใช่ความสวยงามใช่ไหมป๊า
ใช่ คือนอกจากสวยงามแล้วเนี่ยการ modify เนี่ยนอกจากเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เพิ่มความแรงให้กับเครื่องยนต์เนี่ยมันยังมีอย่างอื่นอีกที่มันสามารถทำได้
กับรถ GTR
ใช่อ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นการปรับฟังก์ชันบางอย่างให้เหมาะสมกับบ้านเรา การใช้งานในบ้านเรา
เช่น
เช่นอ่ะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขามีล็อกความเร็วที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าอันนี้เรารู้กันดี
ซึ่งอย่าง GTR เนี่ยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อรถเข้าสนามแข่งมันก็จะปลดล็อกโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าเรารถเป็นสเปคญี่ปุ่นเนี่ยเรามาใช้บ้านเราเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาเรื่องล็อกความเร็วที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
แต่ถ้าพวก ยู เค ไม่ค่อยเป็น
ใช่ ยู เค จะไม่มีกฎหมายตัวนี้
ใช่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วรถ GTR ที่บ้านเราไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนสมัยใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นรถญี่ปุ่น
ก่อนปี สองพันสิบ จะเป็นสเปคญี่ปุ่น
อืม
แต่หลังจากปี สองพันสิบ ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยู เค ก็จะไม่ล็อก
อ่า
แล้วก็จะมาถึงช่วงเนี่ยปีปี สองพันยี่สิบเอ็ด
สิบ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะเริ่มเป็นญี่ปุ่นอีก
กลับมาเป็นญี่ปุ่นอีกรอบแล้ว
ใช่ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจะแก้ไขเรื่องการปลดล็อกความเร็วได้อันนี้หนึ่งละสองในแง่ของปรับ
อืม
condition ให้เหมาะสมกับการใช้งานในบ้านเราคืออย่างญี่ปุ่นเนี่ยน้ำมันเกรดต่ำสุดของเขาเนี่ยก็คืออยู่ที่เก้าสิบแปด
อ่า
แต่บ้านเราเนี่ยแค่เก้าสิบห้า
เราก็ได้แค่นี้แหละ
อ่าสังเกตง่ายๆว่าเวลาที่เราดูในเว็บเมืองนอกเนี่ย GTR เนี่ยสเปคเวลาที่เราดูในในเว็บเมืองนอกเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบ
แรงม้าเนาะ
ใช่แต่บ้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบห้าอันนี้มันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากเขาคำนวณจากน้ำมัน
น้ำมันของเรา
คือน้ำมันเกรดน้ำมันบ้านเราเนี่ยมัน
มันได้แค่นี้
ใช่มันต่ำกว่า
มันก็เลยแรงม้ามันเลยลดกว่าเขานิดนึง เพราะว่าด้วยปัจจัยของน้ำมันด้วย
ใช่ ใช่เราเราก็มีการปรับ Data ของของตัวรถเนี่ยให้เหมาะสมกับน้ำมันที่ใช้อยู่ในบ้านเรา
อ่าและฉะนั้นเราก็เลยมีอีกหลายบริการให้ใช้
ใช่
อย่างแรกเลยคือปลดล็อกความเร็ว
ใช่
อย่างที่สองมีอะไรอีก
ก็คืออัปเกรด
อัปเกรด อัปเกรดความแรงม้า
เพิ่มแรงม้า
แรงม้านี่มีหลายแบบเลยปะ
ก็แล้วแต่ step ในการทำ
อ่า
อย่างคันนี้เนี่ยก็จะเป็น step เริ่มต้นพื้นฐานนะครับใช้กับน้ำมันเก้าสิบห้าก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยแปดสิบเกือบเกือบห้าร้อยเก้าสิบ
เพราะฉะนั้นจาก ห้าร้อยห้าสิบห้า เพิ่มมาเป็นประมาณ ห้าแปด ห้าเก้านั่นเอง
ใช่ นี่สำหรับน้ำมันเก้าสิบห้าแล้วถ้าใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ก็จะสามารถขึ้นไปได้ถึงหกร้อย
ฮะ
จาก boost standard อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ก็จะเป็นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ
โอ้โห เพราะอันนี้ทำอะไรบ้างหรือว่าแค่จูนอย่างเดียวปะ
ก็ใน step เบื้องต้นก็จะมีการเปลี่ยน mid pipe downpipe
อ่า
เพื่อเป็นการ flow ไอเสียแล้วก็ทำการจูนใหม่
อ่าอันนี้ปกติเวลาเอามาทำเนี่ยใช้เวลานานไหมปะ
จริงๆ ถ้า step อย่างนี้ก็ประมาณสักวันหนึ่งถึงสองวัน เบื้องต้นอ่ะเราเดี๋ยวอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชัน
อ่ะ
คันนี้เนี่ยเราได้ทำการอัพ Data เป็นสอง สอง map ด้วยกัน ก็คือ map แรกสำหรับน้ำมัน เก้าสิบห้า map ที่สองสำหรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เราสามารถจะเปลี่ยนการโหมดการใช้งานตรงนี้ได้โดยการกดที่ Cruise Control ของรถครับเนี่ยเรากดแชร์ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมจะเป็น map ที่หนึ่งสำหรับน้ำมัน เก้าสิบห้า map ที่สองสำหรับน้ำมัน อี ยี่สิบ แล้วก็ยังมีฟังก์ชัน Boost Control ก็คือสามารถจะปรับ boost ได้ตามต้องการนะคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ map หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บาร์สำหรับน้ำมัน เก้าสิบห้า แต่ถ้าเป็น map ที่สองเนี่ยน้ำมัน อี ยี่สิบ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ก็จะสามารถทำให้ผู้ใช้เลือกที่จะสามารถใช้ map ให้ตรงกับน้ำมันที่ตัวเองเติมได้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการจูนปรับแต่งนะคะ รอบนี้พามารีวิว การแต่งเจ้ารถนิสสัน GTR แบบไม่ใช่ความสวยงาม แต่เป็นการแต่งเพิ่มสมรรถนะของรถต่างๆนะคะ มีหลาย option ให้เลือกเลยนะคะที่ TKF Racing เพราะฉะนั้นนะคะ พี่พี่ Godzilla พี่พี่ GTR ท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกความเร็วหรือการ up step นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือทักแชทเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ขอคำแนะนำได้เต็มใจที่จะแนะนำให้อย่างดีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอดนะคะ หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าราคามิตรภาพใช้เวลาทำไม่นาน รับรถกลับไปขับรถสนุกกว่าเดิมแน่นอน รับประกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืม ที เค เอฟ ของเรามีขายนะคะ รถนิสสัน GTR รถใหม่ป้ายแดง โฉม สอง พันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ราคาน่ารักของแถมเนี่ยเต็มแน่นอน warranty เยอะกว่ารถตู้เอาผาดก็มีนะคะ และยังไม่พอรุ่นแปลกๆ ก็ส่งมอบกันมาแล้ว ลูกค้าของแจมเองค่ะ แต่พอดีไม่ได้ไปถ่ายรูปส่งมอบรถลูกค้านะคะ เพราะว่าไปทำงานที่ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ รถมือหนึ่งป้ายแดงนิสสัน GTR warranty เยอะกว่าเอาผ่าน สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโล แถมฟรีทันทีค่าบำรุงรักษาตลอดอายุ warranty สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลที่ ที เค เอฟ เท่านั้นนะคะ